สิงโต ที่ได้รับคำชมเรื่องอุปกรณ์การแสดงเขาสวยสดงดงาม ในสไตล์สิงโตโบราณ ศิษย์หลวงพ่อแก้วครับวันนี้มาหัวดุมาก มาร้อยกว่าชีวิตนะครับวันนี้ เขาบอกชื่อนี้การันตีได้ กับทีมงานของศิษย์หลวงพ่อแก้วขอบคุณคุณหมอเล็กครับ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ก็จะเป็นหัวดำขาวเขียวแล้วก็ดำแดงเทานะครับ ชุดใหญ่ๆนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตบมือ